เมื่ออาทิตย์ก่อนครับคุณไม้
ครับผม
เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยเราได้พูดถึง ศูนย์บริการสาธารณสุข 1 ซอยวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์
ผลิต นวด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 
ใช่ ที่นี่นอกเหนือจากรักษา
นวดรักษา
ก่อนแยกก่อนนะเรื่องหนึ่งคือเข้าไปเนี่ยใครที่เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับทำแผลหรือว่า
มีอะไรมั่ง
ขอยาปวดหัวต่างๆ
ทำแผลนี่หมายความแผลสด แผลล้มถลอกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
ไปใช้บริการได้ในส่วนหนึ่ง
ได้ รักษาเบื้องต้น
ครับ
เบื้องต้น
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งอันนี้เขาฝากบอกมานะครับก็คือที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรื่องของแพทย์แผนไทย
อืม อืม
การนวด คลายเส้นต่างๆใช่เขายกหูมาบอกว่าพี่คะตอนเนี้ยหนูเดินมือเป็นอย่างนี้
นวดรักษาอาการ
<laughs> เพราะว่า ทุกคนเข้าใจว่า
นวดอย่างเดียว
นวดอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขายินดีต้อนรับยินดีให้บริการทุกท่านแหละแต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องมีการโทรนัดก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ตอนช่วงท้ายแต่สิ่งที่จะเพิ่มเติมครับคือพวกเขาเนี่ยมีวิธีการรักษาในหลายรูปแบบ
อ่า อืมอืม อืม เช่น
ที
เช่น่
ท่านควรต้องรู้นะครับ หนึ่งนะครับคือตรวจวินิจฉัยโรคทั่วไปด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและ
เฮ้ยดีอ่ะ
จ่ายยาสมุนไพรเช่นโรคภูมิแพ้โรคท้องอืดท้องผูกสามารถใช้พวกนี้แก้
อืม เหรอ เออน่าไปลองนะเนี่ย
ใช่แล้วก็การนวดเพื่อรักษาอาการอย่างที่เราได้แจ้งไปปวดกล้ามเนื้อโรคไมเกรนโรคหัวไหล่ติดต่างๆนะครับแล้วก็กดจุดคลายผังผืด
อ่า อ่า ผังผืดตาม
ตาม
เนี่ยข้อมือเราอะไรที่แบบเวลาปวดเมื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ผ่าตัดเทียมนะครับ
อันนี้เคยอยู่เออ
ออฟฟิศซินโดรมนิ้วล็อกเข่าปวดเข่ารองช้ำใช่ถูกต้องครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาทำได้ก็คือการประคบสมุนไพรเพื่อการรักษา
ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยคอบ่าไหล่ อ้าวอย่างนี้เท่ากับก็ต้องมีอะไรนะเขาเรียกอยู่ไฟหลังคลอดมีดิอ่า
ถูกมีครับเนี่ย
อ่ามี
มีเลยนะครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือการดูแลมารดาหลังคลอดนะครับการอยู่ไฟการทับหม้อเกลือนะครับการนวดกระตุ้นน้ำนม
เออดีเลยเนี่ย เฮ้ยเราไปไหม เราต้องไปไหมอันเนี้ย
นมเราหรือไปนวดนมใคร ไม่ได้
นมเราไม่ต้องหรอกเออ
นะครับแล้วก็ การอบสมุนไพรเพื่อการรักษาเพื่อสุขภาพเข้าตู้อบสมุนไพร
ครบวงจรเรื่องรักษาแพทย์แผนไทย
ใช่ครับผมแล้วก็อีกอันนี้น่าสนใจครับหัตถการทางการแพทย์แผนไทยเช่นการเผายา
อืม
เอายามาเผาอ่ะผมเห็นในรูปเนี่ย เผาที่เนี่ยตูดเอาผ้ามาเผา
อ๋อนึกออกนึกออกแล้ว ที่เหมือนวางตามหลังตามตัวร่างกายเราเออ
ใช่ใช่ ใช่เป็นไฟลุกอย่างนี้เลยนะครับ
เออน่าสนใจน่าสนใจ
แล้วก็การพอกยาการกักน้ำมันแล้วก็การสุมยาเพื่อลดอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอะโรคภูมิแพ้อะไรพวกนี้
เออเฮ้ยน่าลองนะน่าลองน่าลอง
ครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือให้คำแนะนำและให้คำปรึกษาด้านสมุนไพรกับทุกๆคนที่สนใจเรื่องนี้ด้วยเขาก็จะให้คำแนะนำอย่างถูกต้อง
อ่า ครบแล้วเนี่ยไปมาพูดครบหมดแล้ว
ถูกต้อง
ครบเลย
คือจะบอกว่าเรื่องของสมุนไพรไปปรึกษาเขาได้ด้วยนะ
อ่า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 
โอเคครับก็อย่างที่เรารู้กันแต่ต้องบอกวันนี้ชี้ให้ชัดๆเลยคือ เขาเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 8:30 นถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ
เฮ้ย 2 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยดีๆนะปกติยังเข้าใจนึกว่า3-4
นะ
โมงปิดแล้ว2
ถูก
ทุ่มโอเคเลย
ใช่ เน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของวันอาทิตย์ครับขอหน่อยขอได้พักหน่อย 8:30 นถึง
เท่ากับ
4:30 น
เอาวันอาทิตย์ก็เปิดวันอาทิตย์ก็เปิด
วันอาทิตย์ก็เปิดใช่เขาเขียนมาแบบนี้
เอาเขาไม่ไปไหนกับครอบครัวเขาบ้างไงเขาไม่
ไม่รู้ แล้วเขาก็มี QR code ด้วยนะครับเป็นงานแพทย์แผนไทยเดี๋ยวให้ขึ้นให้เนาะ
เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวให้ไปติดต่อเลยดีดีครับอย่างนี้ดี
ใช่ใช่ใช่